ครับเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลอยู่ครับ เชิญครับท่านจิรายุครับเชิญ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต18คลองสามวานะครับท่านสมาชิกใจร้อนไปนิดนึงครับจริงๆถ้าฟังผมถามก่อนท่านค่อยประท้วงนี่จะเหมาะกว่านะครับ คนกรุงเทพมหานครก็คือคนไทยครับผมเข้าใจครับว่ามีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครมีสมาชิกสภาเขตมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องที่เป็นคนไทยทุกคนครับ ประธานครับเมื่อเช้านี้ 10 นาฬิกาครับผมพาสื่อมวลชนไปชมกล้องวงจรปิด ซึ่งแน่นอนครับกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับก็คือท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าในปี 50 ถึง 51 เนี่ยนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่เรียกกันว่า CCTV เนี่ยทั้งหมด 2,046 ตัวครับ ท่านยอมรับนะครับว่าเป็นกล้อง ปลอมหรือว่ากล้องแหกตาเนี่ยนะท่านประธานครับ 1,325 ตัว ก็หมายความว่าเรามีการติดตั้งกล้องจริงเพียงแค่ 721 ตัว แสดงว่าเงินงบประมาณที่ขอในรัฐบาลชุดนั้นครับท่านประธานครับ330 ล้านบาทนะครับ ผมคิดตัวเลขกลมๆท่านประธานครับ721 ตัว หารด้วย330 ล้านบาทนะครับก็เป็นเงินประมาณ 448,000 บาทต่อ1ตัวท่านประธานครับฝังเพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆแพงครับ ประเด็นต่อมาท่านประธานครับ ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ผู้ว่ากทมที่ผมต้องถามท่านและเดี๋ยวผมจะตอบนะครับว่าทำไมผมถึงถามมทเนี่ยนะครับ 1,325 ตัวที่เป็นกล้องเปล่าหรือที่เขาเรียกกันว่าดัมมี่เนี่ยผมอธิบายให้ชัดนิดเดียวท่านประธานครับกล้องดัมมี่เนี่ยถ้าเปรียบแบบจ่าเฉยนะครับก็คือเอาจ่าเฉยนี่เข้าไปไว้ในป้อมตำรวจครับ นั่นเขาเรียกว่าดัมมี่ครับคือจ่าเฉยเนี่ยเป็นดัมมี่จับใครไม่ได้ได้แต่เฉย คล้ายกันครับกล้องดัมมี่ที่ว่านี่ท่านประธานครับมันก็ต้องเข้าไปอยู่ในกล่อง แต่ท่านประธานครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพจะขออนุญาตท่านประธานนะครับเป็นภาพใน นี้นะครับขออนุญาตท่านประธานนะครับเป็นภาพกล้องเฉยๆไม่มีอะไรตื่นเต้นครับท่านประธานครับ ทั้งหมด 1,325 ตัวคิดจากราคาที่ท่านผู้ว่ากทมบอกนะครับ 2,500 บาทคูณแล้วใช้เงินประมาณ3 ล้านบาทท่านประธานครับ ก็หมายความว่าที่ผ่านมาคนกรุงเทพมหานครโดนแหกตาหรือไม่อันนี้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ แต่ในประเด็นที่ท่านบอกว่าท่านติดเพื่อป้องกันผู้ชุมนุมเมื่อเช้านี้ผมไปดู2จุดท่านประธานครับจุดหนึ่งอยู่ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพซอยสวนพลูครับเข้าไปลึกนะฮะ ปรากฏว่าเป็นสะพานลอยคนข้ามท่านประธานครับติดข้างละ2จุด จุดหนึ่ง2ตัวครับเป็นเสาขึ้นมาท่านประธานครับแล้วก็มีกล้องซ้ายขวาอีกฝั่งหนึ่งก็ติดลักษณะเดียวกันสรุปว่าบนสะพานลอยท่านประธานครับมีลักษณะคล้ายกล้องนะฮะผมเรียกว่าลักษณะคล้ายกล้องก่อน4ตัว พอสื่อมวลชนเข้าไปใกล้ๆท่านประธานครับไปชะโงกดูครับ ปรากฏจ่าเฉยไม่มีครับ ไม่มีกล้อง ก็หมายความว่ามันมีแต่ที่เขาเรียกกันว่า housing หรือว่าหลังคาคุมมาท่านประธานครับสองอันเหมือนกันครับแต่มองไปข้างใน1ตัวมีกล้องอีก1ตัวไม่มีกล้อง ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจครับก็แสดงว่าเราติดตั้งกล้องเปล่าเนี่ยไปทั้งหมด 1,325 ตัวจริง แต่ท่านบอกว่าเป็นดัมมี่เนี่ยนะครับลักษณะก็คือเป็นกล้องลักษณะคล้ายที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ สมมุติว่าที่เราเห็นนี่ท่านประธานครับแต่มันถ่ายไม่ได้เนี่ยอันนี้เอาไว้หลอกสสเวลานั่งทำนู่นทำนี่ปุ๊บอันนี้เขาเรียกว่ากล้องดัมมี่ท่านหลอกสสแต่นี่ถ่ายได้จริงเขาเรียกว่ากล้องจริงครับ ประเด็นที่น่าสนใจผมจะขออนุญาตท่านประธานดูภาพเล็กน้อยนะครับเป็นภาพที่ เนี่ยฮะท่านประธานครับ นี่คือ ภาพของ ที่เขาเรียกกันว่าดัมมี่นะฮะแต่ท่านประธานดูนะครับข้างในนี่มีกล้องอยู่นะฮะ เป็นลักษณะคล้าย กรอบแต่ข้างในไม่มีกล้องครับ ขยับต่อมาท่านประธานครับ นี่เป็นภาพที่ทีมงานไปถ่ายไว้นะครับตั้งแต่15กันยายนท่านประธานครับจะเห็นว่าทั้งชีวิตเราดูแลเนี่ยนะยังไม่แน่ใจครับว่าผลคนกทมเนี่ยจะได้โดนดูแลจริงหรือเปล่านะมี2ตัวครับซ้ายขวานะฮะ ซ้ายเนี่ยท่านประธานครับกล้องจริง แต่ถ่ายไปแล้วไม่รู้ไปดูที่ไหนนะเดี๋ยวว่าต่อครับท่านประธานครับแต่กล้องตัวนี้ท่านประธานครับ เนี่ยฮะแหกตานะครับคือข้างในไม่มีกล้องครับ ดูต่อมาครับดูใกล้ๆครับท่านประธานครับเห็นไหมฮะ ข้างในไม่มี เอาแล้วถ่ายทำไมติดทำไมเสียดายตังค์ลากสงลากสายเยอะแยะมากมาย ท่านดูต่อครับเมื่อวานนี้ครับ นะฮะหายแล้ว แป๊บเดียวท่านประธานครับกล้องหายวับไปกับตาครับจุดเดียวกันครับ แปลก เงินงบประมาณ 2,400 ล้านบาทในสมัย2ผู้ว่า2คนครับ ผมถามอันดับแรกก่อนท่านประธานครับว่าในฐานะกระทรวงมหาดไทยผมถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้รัฐมนตรีช่วยท่านมาตอบนี่นะ คือผมสงสัยครับว่าไม่ใช่แต่เฉพาะกรุงเทพมหานครหรือเปล่า ในต่างจังหวัดในรัฐบาลชุดที่แล้วมีการติดตั้งแบบนี้ไหม แล้วก็ใช้อุปกรณ์พิเศษอย่างไรเป็นคำถามที่หนึ่งก่อนครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมฐานิตเทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วพรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านยงยุทธวิชัยดิษฐซึ่งกำกับดูแลกรุงเทพมหานคร ให้เป็นผู้ตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านจิรายุห่วงทรัพย์ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณและขอชื่นชมต่อท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่มีความเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนความจริงแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญอีกนโยบายหนึ่ง ของรัฐบาล ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับไม่เฉพาะแต่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเราก็มีนโยบายในการ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ต่อกรณีที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณาถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องกล้อง CCTV ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งผมเองก็เพิ่งจะทราบนะครับว่ามีทั้งของจริงและก็ของปลอม จะด้วยเหตุผลทางเทคนิคหรือไส้สนกลในเป็นอย่างไรผมไม่ทราบนะครับแต่เท่าที่ทราบก็คือ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งของจริงและของเทียมในเขตกรุงเทพมหานคร รวมถึงในส่วนของกระทรวงมหาดไทยผมก็ได้ทำการตรวจสอบไปเมื่อเช้านี้นะครับในหัวเมืองใหญ่แล้วก็ ในเขต จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็รู้สึกว่ามีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นเหมือนกันซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลชุดไหนผมก็ไม่ทราบแต่สำหรับนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ เราคงไม่ทำของปลอมนะครับถ้าจะทำก็คงจะเน้นเรื่องของจริงเป็นหลักขอบคุณครับ
ครับเชิญคำถามที่สองครับ
ท่านประธานครับเห็นใจท่านรัฐมนตรีนะฮะท่านอาจจะตอบไม่เก่งแต่ว่าท่านก็ตั้งใจนะครับในการตอบผมคนกรุงเทพมหานครอย่างผมเกิดมาก็ลุ้นระทึกกันมาตลอดเนี่ยนะฮะก็หวังว่าจะได้กล้องดีๆทำความเข้าใจอีกนิดเดียวท่านประธานครับก่อนจะไปคำถามข้อที่2นะครับ สรุปแล้วท่านรัฐมนตรีครับในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ในฐานะที่ท่านเป็นมหาดไทยเนี่ยนะครับ ท่านมีอำนาจหรือไม่ ในการตั้งคณะกรรมการแต่ถ้าท่านไม่แน่ใจครับผมเปิดตัวบทกฎหมายแล้วการทำงานระหว่างสส สกสขและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ท่านสมาชิกจากฝ่ายค้านได้เรียนเนี่ยนะครับ มันเป็นการทำงานร่วมกันได้ครับไม่ใช่หมายความว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นเขตปกครองพิเศษไม่ใช่ครับ มหาดไทยมีหน้าที่ในการตรวจสอบเงินงบประมาณถ้าไม่อย่างนั้นแล้วผู้ว่ากทมในยุคคุณอภิรักษ์โกษะโยธินขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะครับ ท่านจะไปของบประมาณรัฐบาลในยุคนั้นได้ยังไง330ล้านบาททำไมท่านไม่ใช้งบของผู้ว่ากทมล่ะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเรียนถามไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับว่า ท่านมีโอกาสไหมครับที่ท่านจะใช้ระบบการตรวจสอบของผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ใช้อำนาจหน้าที่นี้แหละครับท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับแล้วท่านก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าตกลงในกในขอในคอในงอที่เข้าไปประมูลกัน 4-5 บริษัทนั้นเนี่ยหน้ามันคุ้นๆไหม ถ้าหน้าคุ้นแล้วตกลงไฟเบอร์ออปติกที่ท่านลากสายจากกล้องที่ผมบอกเนี่ยท่านประธานครับ มันมีจริงไหมราคามันแพงหรือไม่เป็นคำถามที่2ครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบ
ท่านประธานที่เคารพครับต่อคำถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับก็อยากจะกราบเรียนว่า รัฐบาลชุดนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้นโยบายแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติตัว โดยการยึดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลักในการทำงานนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบสัญญาทั้งหมดนะครับโดยใช้อำนาจของกระทรวงมหาดไทยซึ่งอยากจะกราบเรียนกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเพื่อให้มีความสบายใจนะครับว่าทุกๆโครงการ ไม่ว่าจะที่กรุงเทพมหานครหรือไม่ในกรุงเทพหรือที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ในเขต จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราก็คงจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเป็นเงินภาษีของประชาชนนะครับเราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับถ้าพบว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่ชอบมาพากล มีผลประโยชน์แอบแฝงก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับ
ครับคำถามสุดท้ายครับเชิญครับ
นี่แหละครับท่านประธานครับเป็นคำถามสุดท้ายแต่ว่าก็อย่างว่าเลยครับกรุงเทพมหานครเป็นเขตปกครองพิเศษเนี่ยนะครับทำอะไรก็จะลำบากหน่อยผู้ว่าก็มาจากการเลือกตั้งแล้วก็สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนเนี่ยนะฮะ ท่านประธานครับ คำถามต่อมาครับผมสงสัยในกระบวนการตรวจสอบของฝ่ายปกครองทั้งในกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการคนปัจจุบันท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านใช้ แคมเปญว่าทั้งชีวิตเราดูแลเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าติดกล้องไปแล้ว 10,000 ตัว แล้วท่านโยงสัญญาณไปยังสำนักงานเขตหรือว่าสำนักงานตำรวจหรือว่าสถานีตำรวจเนี่ยนะหรือไม่อย่างไรผมเชื่อว่าคงไม่ใช่หน้าที่ของท่านรัฐมนตรีจะมาตอบครับแต่ผมถามท่านว่าในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองระดับท้องถิ่นระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศเนี่ยนะครับที่จะทำให้พี่น้องทั้งประเทศไม่ใช่แต่เฉพาะคนกรุงเทพมหานครที่โดนแหกตามาหลายปีเนี่ยนะ ท่านมีอุปกรณ์ใดๆในการนั่งมอนิเตอร์ จอคอมพิวเตอร์ที่สามารถส่งสัญญาณจาก CCTV เนี่ยท่านประธานครับไปยังศูนย์ต่างๆเช่นศูนย์อำนวยการระดับอบต.อบจ.หรือว่าระดับจังหวัดหรือไม่ ผมก็จะตั้งคำถามต่อไปยังผู้ว่ากทมในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าตกลงสัญญาณ 10,000 ตัวเนี่ยท่านจะต้องใช้เจ้าหน้าที่กี่พันคนในการนั่งมอนิเตอร์อันนี้ก็เป็นคำถามอนาคตนะครับถามท่านรัฐมนตรีครับว่า ตกลงแล้วท่านมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์เพียงพอหรือท่านจะไปใช้วิธีการ ป้องปรามในการกระทำความผิดในฝ่ายปกครองครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพครับที่ผ่านมาก็ทำกันอย่างไรผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเรามีนโยบายในการตรวจสอบที่ชัดเจนนะครับโดยเราจะมีคณะกรรมการในการที่จะลงไปตรวจสอบกำกับดูแลในทุกๆภาคส่วนไม่เฉพาะแต่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับถ้าพบว่ามีการกระทำผิดทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้แล้วว่าให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาด และทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับด้วยความยุติธรรมครับ
จบการกระทู้ถามสดนะครับ ท่านเชิญนะ ท่านจะประท้วงหรือใช้สิทธิพาดพิงท่านเชิญพูดครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายพิรักษ์โกษะโยธินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนสมาชิกได้ กล่าวถึงการดำเนินการในเรื่องของการติดตั้งกล้อง CCTV ในยุคสมัยของผู้ว่าสองคน แล้วก็ได้มีการเอ่ยชื่อผมนะครับแล้วผมเองเป็นอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในช่วงปี 2550 และปี 2551 ก็ขออนุญาตท่านประธานได้ใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับในการชี้แจงครับ
เชิญครับเชิญอธิบายครับ
ครับ
เชิญนะ
ประเด็นที่อยากเรียนผ่านเพื่อนสมาชิกแล้วก็ผ่านท่านประธานสภาถึงท่านตรีด้วยนะครับว่าการที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวพาดพิงในลักษณะที่ว่ากล้องดัมมี่ที่มีการติด เป็นกล้องปลอมและเป็นการแหกตาพี่น้องประชาชน ผมขออยากเรียนในประเด็นนี้ก่อนนะครับทำความเข้าใจให้กับเพื่อนสมาชิกและท่านตรีว่า กล้องดัมมี่เป็นกล้องที่ได้มีการดำเนินการติดตั้ง ในลักษณะที่เป็นหลักสากลเป็นมาตรการการป้องปราม ซึ่งได้มีการติดตั้งในหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในยุคสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ก็ได้มีการผลักดันในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยในเรื่องของการติดตั้งกล้อง CCTV และได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดโดยได้มีการ จัดทำ TOR ในเรื่องของการติดตั้งกล้องและได้มีการตรวจสอบโดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งพบว่ากล้องที่มีการดำเนินการติดตั้งใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ประกอบไปด้วยกล้องดัมมี่ด้วย และกล้องดัมมี่ที่พูดถึงเนี่ยนะครับมีจำนวนทั้งหมด 7,000 ตัว รวมกับกล้องจริง CCTV ซึ่งมีแค่ 3,520 ตัว ก็แปลว่าในยุคสมัยนั้นได้มีการดำเนินการแล้วก็เป็นมาตรฐานสากลซึ่งทำได้นะครับ แล้วเขาเรียกในภาษาไทยว่ากล้องพราง ไม่ได้เรียกว่ากล้องปลอมเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นของปลอม แล้วมาตรการกล้องดัมมี่นะครับเวลาไปติดเนี่ยเขาเป็นมาตรการป้องปรามซึ่งปกติแล้วฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วก็ไม่บอกนะครับเพราะว่า ผู้ก่อการร้ายก็ดีผู้ไม่ประสงค์ดีอาชญากรต่างๆก็จะทราบว่าจุดที่มีการติดตั้งเพื่อป้องปรามอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากขอเรียนชี้แจงผ่านท่านประธานสภา ประเด็นที่สองนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการตรวจสอบที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องตัวเลข ซึ่งเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกนะครับได้พูดถึงตัวเลขในเรื่องของการติดตั้งกล้องเมื่อปี 2550 ต่อ 2551 ซึ่งเป็นงบประมาณซึ่งได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาล 330 ล้านบาท แต่ว่าตัวเลขที่เพื่อนสมาชิกได้พูดเนี่ยบอกว่ามีการติดตั้งกล้องจริง 2,046 ตัว ลบด้วยกล้องปลอมที่พูดถึงนะครับซึ่งก็คือกล้องดัมมี่เนี่ย 1,326 1,325 ตัวเหลือ 700 กว่าตัวเนี่ย ข้อเท็จจริงซึ่งเมื่อวานนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้ราชการหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์และผมเองในฐานะที่เป็นอดีตผู้ว่ากทมที่เกี่ยวข้องในยุคสมัยนั้นเนี่ยได้ดำเนินการก็คือ มีการติดตั้งกล้องทั้งหมดนะครับ 3,371 ตัว แปลว่ามีกล้อง CCTV จริง 2,046 ตัวและกล้องดัมมี่ซึ่งถ้าเรียกในคำเดียวกับที่ภาคใต้ว่ากล้องพรางนี่นะครับเป็นมาตรการป้องปรามอีก 1,325 ตัวคือไม่ได้ลบกันแล้วเหลือ 700 ตัวนะครับแล้วในงบประมาณ330 ล้านเนี่ยไม่ได้เป็นงบค่ากล้องอย่างเดียวแต่มีอุปกรณ์อื่นมีระบบเชื่อมสัญญาณนะครับแล้วก็มีการติดตั้งเชื่อมโยงไปในสำนักงานเขตในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนให้ที่ประชุมนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกและท่านประธานได้รับทราบด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็จบ เชิญท่านประท้วงอะไรครับ
ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนิดเดียวท่านประธานครับ
ประเด็นนะ
เดี๋ยวจะตอบโต้กันไปมาประเด็นที่ท่านอดีตผู้ว่ากทมท่านได้พูดเนี่ยนะฮะคือผมไม่ได้กุขึ้นมาเฉยๆนะท่านประธานครับท่านไปดูหนังสือพิมพ์เช้าฉบับวันนี้ทุกฉบับนะครับโค้ดชื่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมครับท่านพูดอย่างนั้นท่านต้องไปเคลียร์กันเองครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นต่อมาครับเรื่องกล้องดัมมี่หรือไม่ท่านประธานนิดเดียวครับ
เชิญ
ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องกล้องดัมมี่ซึ่งแน่นอนที่ท่านบอกว่าท่านจะมาจากอังกฤษท่านจะไปอยู่ออกฟอร์ดก็เรื่องของท่านมันมีทั่วโลกไม่ว่ากันครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้กล้องที่ผมบอกว่ามันเป็นกล่องเลยท่านประธานครับข้างในมันไม่มี
สั้นๆนะ
คือถ้ามันมีกล้องดัมมี่กล้องหลอกก็ว่ากันไปครับมันอาจจะติด1,000ติดหลอก10ติด20ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครรู้แต่ท่านช่วยไปดูครับว่าในกล่องที่ว่าเนี่ยกล้องมันหายไปครับท่านได้เกี่ยวข้องกับการส่งมอบที่ไม่ครบหรือไม่
ได้ครับ ครับครับ
นั่นคือประเด็นมากกว่าครับ
เดี๋ยวท่านฝากท่านไปดูด้วยนะครับท่าน จบท่านแจ้มินโตตายงท่านมีประเด็นแล้ว ให้จบก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวท่านค่อยว่าได้ไหม
เรื่องเดียวกันครับเพื่อความ
เดี๋ยวท่านถูกพาดพิงหรือท่านจะใช้สิทธิประท้วงครับ
ถูกพาดพิงครับท่านประธานฮะ
เชิญนะประเด็นอะไรครับ
ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาพูดเมื่อสักครู่นะครับในกรณีของ CCTV หรือกล้องวงจรปิดนะครับ พาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอาจจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียหาย กับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าผมในฐานะ
เอาสั้นๆนะผมเพิ่งขึ้นมาผมฟังไม่ทัน มัวไปประชุมประธานกรรมาธิการเลยงงๆอยู่ใช่ไหม
กับผมขออนุญาตอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
สั้นๆนะ
ผมในฐานะก่อนหน้านี้นะครับเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้ติดตามเรื่องกล้อง CCTV หรือกล้องวงจรปิด นะครับ สิ่งที่ผมได้ตามก็คือที่ท่านสมาชิกได้ขึ้นมา ถามกระทู้เมื่อสักครู่นะครับ ด้วยข้อเท็จจริงในคณะกรรมาธิการได้ติดตามครับ ว่าการติดตั้งกล้องโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการติดตั้งกล้องอำพราง เหมือนที่กรุงเทพเนี่ยครับ ดังนั้นการกล่าวหาของเพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาว่า กรุงเทพมหานครติดตั้งกล้องหลอกไม่เป็นความจริงครับเพราะเป็นพื้นฐานจริงๆที่ เป็นเชิงทางเทคนิคที่บริษัทที่มีการติดตั้งเนี่ยเขาต้องติดตั้งอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับก็ผมขออนุญาตเห็นความสำคัญจริงๆเรื่องกล้องวงจรปิดกล้อง CCTV ผมเคยเรียนเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นนะครับว่า กล้องวงจรปิดนี่มีการเริ่มต้นจริงๆคือในสมัยรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2548 เมื่อเวลา 8.30 ณ ห้องประชุม ชั้น 2 ตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหลังใหม่โดยมีพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่อนุมัติเรื่องโครงการ CCTV ทั้งหมดทั้งระบบ แล้วมีโดยเฉพาะมีท่านรองนายก
เดี๋ยวนะท่านเจอามินโตตายอยู่ถ้าท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีผู้ประท้วงคืออย่างนี้ครับ ถึงผมมาภายหลังเนี่ยนะครับพอจับประเด็นได้อย่างนี้นะครับว่า ผู้ถามกระทู้เนี่ยท่านมีความเป็นห่วง แล้วอยากให้มีการตรวจสอบ ว่าไอ้ที่ไปติดไว้เนี่ยมันไม่มีไอ้ของที่อยู่ข้างใน นะแล้วก็ท่านอดีตรองอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยเมื่อกี้ท่านก็อธิบายความแล้ว นะครับบอกว่าไอ้การติดตั้งเนี่ยนะครับมีทั้งสิ้นนะครับ 7,000 นะครับแล้วก็ที่มีระบบจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมจับได้ 3,500 ตัวนะครับแล้วก็ท่านก็พยายามอธิบายครับว่าไอ้ที่กล้องที่ไม่มีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นกล้องปลอมหรือกล้องอะไรหรอกแต่เป็นเพียงแต่รูปแบบอย่างหนึ่งซึ่งท่านเรียกว่าเป็นกล้องกลางเพื่อเป็นการป้องปรามอะไรเกิดขึ้นเนี่ยท่านอธิบายความแล้วเข้าใจแล้ว นะคราวนี้ผมกำลังนั่งฟังว่าท่านใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยนะครับพาดพิงที่กทมหรือเปล่าไงท่านก็พยายามไปอธิบายว่าใครซื้อไง มันไกลแล้วครับเอากระชับหน่อยนะผมให้สิทธิ์ท่านอยู่นะครับเพราะท่านเป็นคนขยันเรื่องนี้ผมรู้ว่าท่านติดตามนะครับ นะเชิญนะเอากระชับหน่อยเพราะว่าท่านรัฐมนตรีศึกษาท่านมันรอนานแล้ว ท่านรอตอบท่านอะไรนะท่านฮอสลีอยู่ตั้งแต่3 สัปดาห์แล้วเนี่ยท่านรออยู่นะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กับผมต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับเพื่อความเข้าใจตรงกันที่ท่านสมาชิกได้ลุกขึ้นมาถามในสภาผู้แทนราษฎรกล้องดัมมี่นี่ความเข้าใจกล้องดัมมี่คือไม่มีกล้องข้างในนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำระบบเทคนิคเขาทำของกล้องคือกล้องอำพรางครับนี่คือข้อเท็จจริง นะครับ ผมขออนุญาตเรียนต่ออย่างนี้ครับเรียนต่อสภาว่า หลังจากนี้จะมียติเรื่อง กล้องนะครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าให้ตรวจสอบทั้งระบบตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณทักษิณมาถึงวันนี้ครับ ตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีชวลิต ท่านอาลีวงศ์อริยะจากรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็อยู่ในวงจรของกล้องทางนั้นแหละครับ จากนั้นต้องตรวจสอบทั้งระบบถึงจะได้ให้มีความเป็นธรรมต่อสภาและต่อสังคมครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่นี้ท่านก็รับไปแล้วนะครับนะ